สวัสดีครับผมป๊อปปี้นิยมงูนะครับพบกับ
น้องไอนิยมงูค่ะ
โมนิยมงูค่ะ
โอเคพวกเราจะมาบอกเกี่ยวกับฤดูกาลการเก็บไข่ในครั้งนี้นะครับว่ากลุ่มนิยมงูได้ไข่อะไรมาบ้างนะครับแต่อันนี้อันนี้ไข่งูที่เลี้ยงนะครับอ่าเป็นไข่งูบอลไพทอนนะครับกลุ่มเราเลี้ยงเองนะครับและขายเองด้วยนะอันนี้อันนี้เป็นงูเหมือนกันแต่เป็นงูที่เราจับมาจากชาวบ้านนะครับที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านมาแล้วก็เอามาเก็บไว้แล้วพอเวลาออกไข่แล้วเราจะตามปล่อยนะครับอันนี้คืองูทางมะพร้าวนะครับไข่งูทางมะพร้าวแล้วที่เรานำไข่มาให้ดูก็เราจะมีกิจกรรมดีๆนะครับของกลุ่มนิยมงูนะครับในปีนี้เราจะแจกงูบอลนะครับหนึ่งตัวนะครับใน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 นี้เลยสำหรับกิจกรรมคนที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในกลุ่มนี้ในเพจนิยมงูนะครับหรือว่าช่องทางต่างๆคนที่แชร์โพสต์นะครับแล้วก็กดไลค์ให้แคปหน้าจอแล้วส่งเข้าในเพจนะครับเราจะได้มีเครื่องยืนยันว่าคุณทำอย่างนั้นจริงๆแล้วเราจะทำกิจกรรมจับเอ้ยกิจกรรมจับฉลากนะครับโอเคนี่คือรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่สองอ่าน้องๆเอามา รางวัลที่สองนะครับเป็นเสื้อหนึ่งตัวนะครับไซส์ M ก็คืออันนี้คือไซส์ M ฝรั่งนะครับคือก็คือไซส์ L บ้านเรานะครับเสื้อตัวนี้ส่งให้ฟรีนะครับสำหรับคนที่สองที่ได้รางวัลอ่าโอเคครับก็เรามีกิจกรรมดีๆมาบอกประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนของกลุ่มด้วยนะครับสวัสดีครับ